กราบสบายดีเด้อ กราบสบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้สาวพวงก็
คือกันที่สอง
มาเที่ยว อั่น พระธาตุโพนเนาะ
นะพี่น้อง ใจเด้
มากับหมู่แล้วก็มากับอ้ายนี่แหละเนาะ
อ อาจจะดีมีแฮงมาครั้งนี้ครั้งหน้าได้มาเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อจะเข้าไปใส่มาใส่เด้อ
คนก็หลายหลาย
เออเอาให้โชคให้หมานเนาะให้ร่ำให้รวยเดินเก่าบัวหลังเด้อพี่น้องเด้
เขาเจ้าก็มาไหว้พระธาตุโพน บ่อนนี้ก็เป็นบ่อนที่เราเสี่ยงซีเนาะเสี่ยงซีหรือว่าเราโมทนาบริจาคแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อ เอาอยู่ดีมีแฮง เออได้ผากซื้อผากเสียงไว้น้ำเพิ่นแล้วก็โอ้ยเด็ก
คนก็เริ่มทยอยทยอยกันมาหลาย
ทานไม่แก้วก็มาจากบ้านดงหนองแข้งเมือง
หลายบ้านหลายเมืองมาโฮมกันเนาะ มาไหว้พระธาตุโพน
เมืองทวีอาประธานเจ้า
มื้อนี้ก็อากาศดีเนาะ บ่ค่อยอยากแดด พอดีอากาศพอดีเย็น เที่ยวสบายเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็คือพระธาตุโพนนี่แหละ เขาเจ้าก็ขึ้นไปไหว้ไปกราบ ไปขอพรให้อยู่ดีมีแรงปีใหม่มาแล้ว ความทุกข์อย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มีเนาะ ร่ำรวยร่ำรวย
เออสาวอาไทยเนาะ มาแต่อาบ้านโคกบอกอาบ้านโคกเนาะอาเมืองที่กับที่เนาะ
รักษาศีลการสัต มีการพัฒนาช่วยกันศึกษาให้มันมีการขยายตัวเจ้าสบายดีเด้ออีพ่ออีแม่กับมาละสาวนะอยากใส่ช่วยเข้ามา พวกเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเด้อละสาวเด้อ เอ่อมาโมทนาโหดกันไว้โลดอยากโยดคือลงน้ำไว้ในห้องศาสนา หาเงินอยู่ในทงเจ้าบ่มีไผสิกาอ่านเด้อถ้าบ่ฝากบริการเจ้าบ่ทางวานไว้ไผสิกาอ่านคือเสียง ว่าละสาวมาจากบ้านเมืองใดอีกแน่มาแต่แขวงแต่หรือว่าอยู่ภาคน้ำทางคุณแมนไทยใดพี่น้องเนาะ